This place is worth a look.
เออทำไมผมไม่ได้เวชิงตั้งนานไม่แม่ง เป็นตัวนัวที่มันที่ไป
โอ้โห ไปละ
ขึ้นป้อมปืนหรือเปล่า มันตามมาปะ
ไม่เห็น
เนี่ยเพื่อนเรายิงอะบินบินปะปะงั้นงั้นเราใส่เลย
เพื่อนยิงอยู่เพื่อนยิงอยู่ นี่นี่นี่
I'm arresting this criminal! Ugh!
ยิงได้ยัง สักทีเร็ว นั่นแหละ
เก็บเพื่อนเก็บเก็บเก็บ ตัวนึงอยู่ไหนวะ
Even in armor, one must tread lightly.
เฮ้ยที่ไม่มีอะไรเลยเหรอเนี่ยแล้วมึงมาไล่พวกกูเลยเนี่ยนะ
มันมาตบผมเลยไล่ตบแบบ บ้าแบบบ้าบอเลย
โอ้ไล่ตบ
แต่มันตบหลายทีมันนี่ไม่ได้ กันไม่ได้
แพรี่ไม่ได้อืม
ชาร์จชนมันกับเป้ง เจอคนข้างล่าง
I have uncovered a criminal's tracks.
เอาไม่จ้าเห็นสองคน
I have uncovered a criminal's tracks. I have uncovered a
Palliating my wounds.
เพื่อนไปแล้ว
criminal's tracks.
ผมเนี่ยผมผมเนี่ยไปแล้ว
แม่งเลยเพื่อน
เข้า
โอ้โหเกาะม่วง ข้างหลังมาอีก
Stop traipsing and pick up your weapon. I am ready. I am forever in your debt.
ผมไล่ตัวเดิม
อืม
Their judgment has come.
มาละ
Justice has been served.
จี้ยังไงยังกัน คว้าง
In accordance with Icarian law,
อุ้ยเชี่ยชุดช่วยทันพอดีเลยก็สวย
you
ไป
under arrest.
คว้าง ลำ คว้างไม่ถึง ชน
Come one
<laughs>
shadow.
อยู่ผมอยู่ผมอยู่ผม
They're over there.
เอากูไอสัตว์เอากูเหรอ
ไป หิวก่อนหิวก่อนผมว่ามันกลับมา
กรอบม่วง
Even in armor, one must tread lightly.
แน่
ทุกคนมันเล่นเวยชิง
I found something very good.
อะ
Sturdy again.
นู่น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 เห็นไรละอยู่นู่น
This place is worth a look. Better than the herbs at the palace.
ต่อไปเพื่อน
My armor.
ต่อไม่ เพื่อน
Sturdy again. How luxurious.
ฟาไว้อยู่
Palliating my wounds.
มันอยู่หลังกำแพงใช่ปะ
คอละครังครับ ไม่รู้ไปยัง อ๋อคอละครังไปแล้ว ถอยแล้วมั้ง
Ah!
มาแล้วมาแล้ว ไปเลยปะ
Apprehend them!
มันมาว่ะ
เอาเลยเอาเลยเลยพร้อมพร้อมหมุนมันติ มา
They're over there.
จับจับจับ
หาไม่เจอโอเค
I'm arresting this criminal! Under fire! Not yet.
ไอตัวน้ำอันติตัวน้ำใครวะ
โทษ
I
โอเคสวย
อุ้ยสวยมาก
Come.
โยน
In accordance with Hyperion law, you are under arrest. Become one with the shadow.
ตีกูไปดิเร็ว นั่นแหละยก
In accordance with Hyperion law, you are under arrest.
ผมตามตัวน้ำมันนะ เอ้ยไอ้นี่ตายไอ้ตัวนี้ตามนี้ตาย แพรรี่
Gotcha!
I'm mending my armor.
ตาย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 สองแล้วที่เห็น
โอเคมาตาลิมันยังอยู่นะ
Dirty again. How luxurious.
I'm mending my armor.
ตายแล้ววะ มีคนตีระฆังฮิวให้เต็มเลยเพื่อน
มันนั่นแหละ ชัวร์